ทารกคนนี้ไม่ร้องไห้ตอนเกิด เธอเป็นอัจฉริยะ ตั้งแต่ยังใส่ผ้าอ้อม และยังสามารถเขียนชื่อตัวเองได้ พออายุหนึ่งขวบ เธอก็อาบน้ำเองได้ พอสองขวบก็แต่งตัวเองได้ และเมื่ออายุสามขวบ เธอก็สามารถทำอาหารได้ด้วยตัวเอง เธอตอกไข่ ใส่แป้ง แล้วคนส่วนผสมให้เข้ากัน ไม่นานขนมปังนุ่มๆ ก็จะพร้อมเสิร์ฟ เธอมีชื่อว่ามาทิลดา ถ้าเกิดมาในครอบครัวที่ไม่ค่อยมีใครสนใจเธอเลย แต่เธอก็ไม่เคยบ่นหรือน้อยใจ ขณะที่พ่อแม่ดูทีวี มาทิลดากลับนั่งอ่านนิตยสาร และในไม่ช้า เธอก็อ่านหนังสือทุกเล่มในบ้านจนหมด วันหนึ่ง มาทิลดารวบรวมความกล้าไปขอพ่อให้ซื้อหนังสือเพิ่ม แต่พ่อของเธอกลับบอกว่าความรู้ทั้งหมดอยู่ในทีวี ส่วนพี่ชายก็ผลักเธอออกไป เพราะเธอบังจอทีวี ตอนนั้นเองที่มาทิลดารู้ว่าเธอแตกต่างจากคนในครอบครัว ดังนั้นเธอจึงหยิบสมุดขึ้นมา ค้นหาที่อยู่ของห้องสมุดแล้วเดินไปด้วยตัวเอง เมื่อมาถึงห้องสมุด เธอรู้สึกเหมือนเจอสถานที่ที่เธอเป็นตัวของตัวเอง บรรณารักษ์ที่นั่นเห็นความตั้งใจของเธอ จึงออกบัตรห้องสมุดให้ ตอนอายุหกขวบ เธอก็มีความรู้มากกว่าผู้ใหญ่ส่วนใหญ่ซะอีก วันหนึ่งพ่อของเธอขายรถได้ล็อตหนึ่ง แล้วให้ลูกชายช่วยคำนวณกำไร แต่ลูกชายกลับคิดเลขไม่ออก แต่มาทิลดากลับพูดจำนวนกำไรที่ถูกต้องออกมาทันที แต่แทนที่พ่อจะชื่นชม กลับดุเธอซะงั้น เพราะคิดว่าเธอแอบดูคำตอบ แล้วก็ไล่เธอกลับเข้าห้องไป เมื่อถึงวัยที่ควรได้ไปโรงเรียน มาทิลดากลับได้แต่มองเด็กคนอื่นเล่นกันอยู่ไกลๆ เพราะไม่มีใครพาเธอไปสมัครเรียนเลย พ่อคิดว่าเธออายุแค่สี่ขวบ แม่ก็บอกว่าเธอห้าแต่จริงๆ แล้วเธออายุเจ็ดขวบเต็ม มาทิลดาร้องไห้ เธอไม่เข้าใจเลยว่าทำไมถึงถูกลืมแบบนี้ ไม่นานเธอก็ตัดสินใจเอาคืน ขณะที่พ่อกำลังขายรถให้ลูกค้าอยู่ เธอแอบแกล้งพ่อด้วยการใส่กาวในหมวก เมื่อพ่อพยายามถอดหมวกออก กลับพบว่ามันติดแน่นกับหัว ถอดยังไงก็ไม่ออก ทำเอาพ่อหัวร้อนสุดๆ นี่คือการแก้เผ็ดเล็ก ๆ ของมาทิลดา หลังจากเหตุการณ์นั้นพ่อก็ส่งเธอไปโรงเรียน มาทิลดาดีใจมาก ที่โรงเรียนเธอได้พบกับเพื่อนที่ดี วันหนึ่งในห้องเรียน ครูพูดถึงโจทย์คณิตศาสตร์ยากๆขึ้นมาโดยบังเอิญ แต่มาทิลดาเป็นเพียงคนเดียวในชั้นเรียนที่ตอบได้ ครูถึงกับอึ้ง รีบหยิบกระดาษมาคิดตาม ก็พบว่าคำตอบนั้นถูกต้องทั้งหมด เมื่อคุณครูเห็นความฉลาดของมาทิลดา ครูเลยรีบไปคุยกับครูใหญ่ เพื่อให้มาทิลดาได้ย้ายไปเรียนในระดับที่สูงขึ้น เพื่อให้ได้รับการศึกษาที่เหมาะสมกับความสามารถของเธอ